อธิษฐานดีๆเด้อเทียนจะสว่างเพราะมีคนจุด มนุษย์จะประเสริฐเพราะได้รับการฝึกฝนอบรมที่ดี
ลำดับต่อไปนะครับ ก็ตั้งใจ กราบพระนะรับศีลจากพระคุณเจ้านะครับก็ผมขอเป็นตัวแทนว่ากล่าวนำนะครับในการว่ากราบพระแล้วก็ รับศีลจากพระคุณเจ้านะครับ อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมิ
พุทธังปูเชมิ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมิ
ธัมมังปูเชมิ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมิ
สังฆังปูเชมิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มุทธังสรณังคัจฉ